ครับวันนี้คนเดียวผมเป็นต้น
เจ้าเขาขนาดนั้น แน่นอนสิ
นี่อยู่ที่ EP 2
และพี่สาวของฉันหล่อและผอมดีกว่าคุณเยอะเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตอนนี้คุณนั่งอยู่บนฉัน
โอ้โห
คิดถึงผู้ชายคนนี้
มันก็จะมี
วนเฮงไปทำได้จริงๆนะ
ห้องนี้ ตามมากมายนะวันนี้ นี่แขนตลก นี่มัน
ลู่จิ้นสู
800,000 วัตต์
เราอยากจะนะ
yes อะไรนะ
วนเฮง เธอคิดว่าเขาสำคัญกับเรา
800,000 ล้าน 800,000ไม่ยอมมาอย่างนี้เลย
ใช่ ตอนนี้เราเป็นแค่เจ้านาย
กลางน่าจะดีอยู่ผมจะลอง
ฉัน ควรจะรักษาระยะห่างไว้
เอาของไปใส่ในคิวตัวกลางดู
ฉันขอตัวก่อน
ไปขายนี่ไงไปขายจริงกัน
ตอนนั้นฉันเป็นคนที่ยอมแพ้เขาก่อน เขาได้ประสบความสำเร็จอย่างยากลำบาก ฉันไม่ควรจะเป็นภาระของเขาอีกต่อไป
จะตาย
ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการทำงานอย่างหนักและชำระหนี้
กลางข้ามนี่ให้ ชูมีเฟิร์สโอ้โหชิต มันแมงโก้เขาสเปรย์โอ้โหโคตรจาก ไม่มีสิทธิ์ทำได้ใช่
งานพรุ่งนี้
ไม่ทำได้ค่ะ
ฉันเสร็จงานนี้ คดี2,000 ล้านนี้ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว
กีวีซีในโลกกีวี
ร่างกายขนาดนี้จะมาทำงานอะไร
เก็บสับปะรดดิ
ไม่รู้จริงๆว่าคิดอะไรอยู่ ฝ่ายธุรกิจบอกว่าคุณเมินรับคดีทีเดียวห้าหกคดีเหนื่อยมากจริงๆอาจจะเพราะที่บ้านต้องการ
เมื่อกี้อะไรนะ
ส่งข่าวไปพรุ่งนี้จัดงานประกาศเกียรติคุณพนักงานเลือกพนักงานดีเด่นประจำปี
เก็บของมาขายแบบ
รางวัล 3 ล้าน ให้เยอะจังเลยนะ พนักงานดีเด่นนี้ยังต้องประเมินอีกเหรอคุณลู่นี่ก็เกือบจะไรนะเลขบัตรประชาชนของคุณเมินแล้ว
ค้างเกมค้าง
คุณมาถึงที่นี่ได้ยังไง คำถามนี้ควรไม่ใช่คำถามคุณมากกว่า
ตัวของมีระบัง
คุณไม่รู้เหรอว่า
ไม่โต้แรมละ
ไม่อนุญาตให้ทำงานล่วงเวลาเหรอ เออ ทำงานเวลาจะบริษัทเสียค่าไฟถ้าคุณยังอยู่บ้านจากค่าน้ำค่าไฟจากเงินเดือนอย่าผมจะไปดื่มวันนี้แล้ว ฉันให้ผู้ช่วยหวังไปส่งคุณไม่ได้หรอกฉันไม่เองก็ได้ผู้หวังเพิ่มสมัครเป็นคนขับก็ให้ไปส่งคุณก็เหมือนเป็นการช่วยร่วมงานใช่ค่ะคุณหวังฉันก็มีทั้งพ่อแม่และลูกที่ต้องดูแลมีทั้งหนี้บ้านหนี้รถกดดันจนหายใจไม่ทั่วท้องเลยขอรับงานนี้หน่อยค่ะฉันจะได้สบาย
เจอของเรื่องชุดเดียวอ่ะ
ได้ค่ะ
สมี
งั้นขอบคุณนะคะ
แล้วก็ เงินก็
ผู้ตามหาภรรยา
อันนี้มันก็ราคาแพง
ทำไมเสมอที่ต้องเป็นฉันที่ได้รับบาดเจ็บเงินเดือนไม่ขึ้น ยังต้องทำงานพิเศษเป็นนักแสดงอีก ชีวิตนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว วันเอง นี่คดีที่คุณทำมา
จริงๆก็จาก
มี 13 ล้านคุณก็พยายามเกินไปแล้วนะ ฉันได้ยินว่าคดีก่อนหน้านี้ที่ว่าเป็นคดีที่ยากที่สุดในเมืองจีนเลย คุณชนะมาแล้ว มีความยากลำบากบ้าง แต่ก็ชนะคดี คุณเก่งมากเลยนะ ฉันได้ยินเกี่ยวกับคดีนั้น ค่าตอบแทนไม่น้อยเลยนะ ตั้ง2,000 ล้านเชียวนะ อีกสักครู่ก็จะมีการประชุมพนักงานแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะฉันว่ารางวัลพนักงานครั้งนี้ต้องเป็นของคุณแน่ๆ ไปกันเถอะ
Let's go.
เพื่อนร่วมงานท่าน เงียบหน่อย จนถึงเดือนนี้ สำนักงานกฎหมายของเรา ได้สร้างรายได้ ทะลุ500 ล้านอย่างเป็นทางการ ต่อไป ฉันจะมอบรางวัลพนักงานยอดเยี่ยมประจำไตรมาสนี้ พนักงานคนนี้ ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ก็ทำให้บริษัท มีรายได้ถึง2,000 ล้าน และนี่คือความเยี่ยมของบริษัท ดังนั้น บริษัทจึงตัดสินใจ ให้รางวัลแก่พนักงานคนนี้ 3 ล้าน โอ้พระเจ้า โบนัส3 ล้าน ไม่รู้ว่าเป็นคดีไหน ใครชนะคดี โบนัสเยอะขนาดนี้ น่าอิจฉาจริงๆ
อืมเป็นไหนเลย
ก็ต้องหมายถึงคุณแน่ๆ นอกจากคุณ ใครจะสามารถคว้าโปรเจกต์2,000 ล้านได้
ขอดูควิสหน่อยสิ
แล้วโบนัสออกมา คุณต้องพาฉันไปเลี้ยงข้าวนะ
ชาร์จสเปรย์นี่ก็ยากกัน
ได้
คนไหนยากเลย
เวลานั้นตามด้วยสถานที่ ฉันจะเป็นคนจ่ายอืม อืม เริ่มฉลองได้แล้ว
บอกอย่างนี้
บริษัทยังไม่ได้ประกาศ
ดู
พนักงาน
กันนะ
บางคนเอง
2,000 ว้าว
ไม่ได้ฉลองทันที ใช่แล้ว
epic แมน epic very epic
คิดจริงๆว่าทำงาน ไม่ ก็จะได้เป็นพนักงานยอดเยี่ยม ถ้าอย่างนั้น3 ล้านนี้ใครๆก็ได้
เข้มเลยว่ะ
พวกคุณพูดอะไรกัน
เข้มเกินเข้มมากเลย
แปลกจัง เหมือนว่า
ไม่เคย
มีเสียงมา
ไม่เคย
วันนี้
ไม่ยังเล็กเกินไป
มา ทำไมถึงเชิญพวกเราเข้ามาได้
ขอลบก่อนดิ
ได้ยินไหม อือได้ยิน
หาลบก่อน
เสียงดังมากเลย ต่อไปเราต้อง
นี่พี
อยู่ห่างจากหมาบ้าแบบนี้ เพราะหมาบ้าชอบกัดคน ฉันยังไม่ได้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเลย
ไม่อยากได้อันนี้แล้วมันเป็นหอก ขายไปก็ไม่แพง
พวกเราอยากได้ยินเสียงก่อน ฉันอยากฟังเพราะว่าเดี๋ยวนี้เธอจะยังหัวเราะออกมาได้ไหม ต่อไปนี้ ฉันประกาศ พนักงานยอดเยี่ยมประจำไตรมาสนี้ ผู้ได้รับ3 ล้าน เธอนั่นแหละ แค่ฉันได้รับโบนัสนี้ หนี้ที่บ้านตระกูลหลิวก็จะสามารถชดใช้ได้ ฉันก็จะสามารถตามหาลู่จินซีได้อีกครั้ง ผู้ได้รับรางวัลการยอดเยี่ยม ขอให้ทุกคนต้อนรับ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
หัวเลย นี่เก็บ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 
รับคนอื่นแล้วฉันตั้งแต่กับตั้งแต่แต่งตัวทุกวันไม่ต้องการที่จะ พนักงานยอด ขอบคุณรองประธานจางที่ให้โอกาส ในการขึ้นรับรางวัลฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเพราะคาดหวังจากรองประธานจาง รองประธานจางบริษัทมีรายได้5,000 ล้าน ซึ่ง2,000 ล้านเป็นโปรเจกต์ที่ฉันรับผิดชอบทำไมพนักงานยอดเยี่ยมของบริษัท ถึงเป็นเธอ จะประเมินอย่างไร คุณไม่พอใจกับการตัดสินใจของบริษัทหรือเปล่าไม่กล้าหรอก
เกมค้างเลยว่ะ
กล้าแค่คดี200 ล้าน
เกมผมค้างเลย
ตั้งแต่รับคดีจนปิดคดีทั้งหมดผมเป็นคนรับผิดชอบเองแต่ตอนนี้คุณให้เครดิตทั้งหมดกับฉินหลิงมันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ แล้วเขาถือมด อีท่าไหน
ใครบอกว่าคดีนี้เป็นคดี
มันดอกมาตอนเดียวเลย
ตอนนี้สัญญานี้
แค่เราเทสผมแล้วมันตกลง
อยู่ในมือฉัน แน่นอนมันก็เป็นคดีของฉันสิ
สงสัยนะ
ทำไมสัญญาถึงอยู่ในมือคุณเวินเฮง
ไม่ได้แครอท
คุณกำลังพูดอะไรเล่าสัญญานี้มาจากไหนมันเป็นหน้าที่ของฉินหลิงนะ
ก็มีดอกนี้มาถูกเลย
รองประธานจาง
ถูกไหม
เหวินเฮงมากลั่นแกล้งฉันแบบนี้คุณต้องช่วยฉันต่อไป นะ ฉันแน่นอนจะช่วยคุณ แต่เหวินเฮงตอนนี้กำลังมาแรง ไม่ดีที่จะไปจัดการเธอตรงๆนะ ฉันมีความคิดหนึ่ง รองประธานจางถ้าคุณช่วยเขา เขาในอนาคต ฉันอยากเห็นซะว่าเดี๋ยวนี้เธอจะยังหัวเราะออกมาได้ไหม
เกมค้างเลยอ่ะ
ต่อไปนี้ ฉันประกาศ
อ๋อผมนั่น
พนักงานยอดเยี่ยมประจำไตรมาส
เดี๋ยว
ผู้ได้รับ3 ล้าน
วักดีเลยว่ะ ไม่เป็นนี่วะ
แค่ฉันได้รับโบนัสนี้ ที่บ้านตระกูลก็จะสามารถ
เกมแหลกว่ะ กี่โมง ขายได้หมดเลยค่ะ ไหนนะหมดเลยครับ 95,000 เอาไม่ได้อย่างนี้ผมมีตังค์กัน 2 ล้าน ไม่มีอะไรที่ขายเลย พี่ก็ทำ มาที่เรา บาดาบีม นี่คือกดผิดว่ะ อันนี้เป็นแครอท อ๋อ 8 บาทดู สีไม่เห็นเท่เลยว่ะ ล้านหนึ่งไป 90,000 โอ้ my god อย่าลืมนะปกคลิปละ เดี๋ยวผมขอเดินเล่นแบบ เก็บของ เก็บของ ไหนอ่ะ กดผิดอีกแล้ว แอปเปิล ผมขอแค่แอปเปิลพอ ภารกิจ โอ้ แอปเปิลเลยใช่ไหมครับ ทิวลิป โอ้ my god แค่ 300,000 เชื่อผม จะเป็นเรื่องนะ เฮ้ย ยก น้องก็ ใครอินเวนทอรี่ เอ้ย ผมนานแล้ว ไม่แล้ว ผมขอจบคลิปนี้โดยการ ทำอะไรวะ การเรียกก็ ผมจะมาหา โอเค ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะ โชคดีนะครับ